สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook และ YouTube Hone Krasae นะครับคุณผู้ชมครับนี่ยังคงอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับยังคงติดตามท่าทีของไทยนะครับกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้เรียกหน่วยงานความมั่นคงมาประชุมแล้วก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อเวลาเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ ยังคงอยู่ที่นี่นะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าก่อนติดตามรายละเอียดนะครับขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าว Hone Krasae นะครับก็ไปดูภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับคุณอนุทินก็ได้มีการเดินทางออกมาแล้วก็ผู้สื่อข่าวเองที่ปักหลักติดตามอยู่เนี่ยก็ได้มีการสอบถามเพิ่มเติมคือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้การแถลงข่าวผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยท่านเองก็บอกว่ารัฐบาลติดตามอย่างใกล้ชิดในทุกระยะแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงบูรณาการทำงานอย่างเต็มสรรพกำลังเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็ปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ยืนยันว่าประเทศไทยจะดำรงความมุ่งมั่นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยบูรณาภาพดินแดนของชาติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและสิทธิในการป้องกันตนเองโดยชอบธรรมนะครับแล้วก็วันนี้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยที่ประชุมนะครับมีมติยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามมติ นะครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติก็คือจะมีการปฏิบัติการทางทหารในทุกกรณีตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและให้มีการปฏิบัติการทางทหารในเรื่องอื่นที่มีความจำเป็นก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับแต่ว่าทีนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าจะยังคงมีการเจรจาอยู่ไหมนะครับถามถึง ข้อตกลงต่างๆที่เคยทำร่วมกันท่านก็บอกว่าไม่มีแล้วการเจรจาก็คงไม่มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนั่นเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีสาระสำคัญคุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณอนุทินกันครับ
เป็นเป้าหมายทางพลเรือนมากกว่า เรา รักษาอธิปไตยของเรานะครับในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ยุทธวิธีหรือว่าการดำเนินการทางการทหาร ไม่สามารถที่จะมา เปิดเผยได้นะครับ
ท่านนายกปัญหามันค่อนข้างยืดเยื้อถ้าถามตรงๆเลยรอบนี้มันจะต้องพังกันไปเลยไหมท่านนายก
ก็
เราจะต้องเอาให้ถึงที่สุดไหมครับ
ทางกองทัพเขา ก็มี แนวทางในการดำเนินการแล้วนะครับ เราทำเพื่อรักษาอธิปไตย รักษาเกียรติภูมิแล้วก็รักษาความปลอดภัยของ พี่น้องประชาชน
ประชาชนคาดหวังให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันจบลงนะครับ จะเป็นไปอย่างนั้นไหมครับ ให้มันไม่ให้เขาไม่สามารถมาลุกรานหรือโจมตีเราได้อีกเหรอครับ
ด้วย แสนยานุภาพของกองทัพไทย นะครับ เราก็มีความมั่นใจว่า ไม่ควรที่จะมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆได้
ท่านนายกครับแล้วยังเปิดช่องให้เจรจาอยู่หรือเปล่าครับผม
คงไม่ใช่เจรจาแล้วครับ ถ้า เขาดำเนินการกับเราถึงขนาดนี้ นะครับแล้วเราก็ได้ ทำการตอบโต้ ให้เขาเห็นเที่ยวนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตอบโต้เพื่อ ส่งสัญญาณใดๆมันเป็นการตอบโต้เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาไม่ควรจะเข้ามา คุกคามอธิปไตยของประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้น การเจรจาก็คงไม่มีแล้ว จากนี้ไป ประเทศกัมพูชาก็ต้องทำตามถ้าจะ หยุดสู้รบกัน ก็ต้องทำตาม สิ่งที่ประเทศไทยกำหนด
ในเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง7จังหวัดอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยดีใช่ไหมคะท่านนายก
ผมกำชับแล้วก็ได้เรียกประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้อง อพยพไปยังศูนย์พักพิงนะครับด้วยมาตรฐาน ที่สูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้ ได้ให้ ผู้ว่าได้ใช้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง7จังหวัดได้ใช้งบประมาณ ที่ประกาศเป็นพื้นที่ เสี่ยงภัยนะครับ ได้ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่
ท่านนายกครับหากว่าทางกัมพูชามีการใช้อาวุธนอกพื้นที่ยิงเข้ามาในประเทศไทยครับมีความจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของการตอบโต้นอกดินแดนไทยไหมครับ
อ้าวก็ วันนี้ยังไม่ชัดอีกนะ
ท่านนายกครับตอนนี้เหมือนทางสื่อต่างประเทศเขาเหมือนรายงานไม่แน่ใจด้วยความคลาดเคลื่อนหรือความเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นฝ่าย
เขาต้องเชื่อข้อมูลของประเทศไทยครับเพราะประเทศไทย
ผ่านโจมตีก่อนเราจะต้องชี้แจงไงครับ
ได้พิสูจน์ให้เห็นใน ทุกเวทีว่าเรารักสงบอยู่ตลอดเวลา เราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามถูกกระทำ นะครับถูกรุกราน แล้วก็ถูกยั่วยุ นะครับ ในทุกๆกรณี ได้มีการ แสดงหลักฐานให้เห็นได้มีการ ยื่นหนังสือไปยัง องค์กร นานาชาตินะครับเรามีความมั่นใจว่าเราได้ พิสูจน์และยืนยัน แล้วว่าเราไม่ใช่เป็นฝ่ายรุกรานใคร แต่เราก็ไม่ยอมให้ใครรุกราน แน่นอนนะครับ
ท่านนายกคะการปกป้องอธิปไตยรอบนี้เนี่ย เราทางฝ่ายความมั่นคงสามารถเปิดเผยได้ไหมคะจะใช้เวลากี่วันให้มันเบ็ดเสร็จจบ เขามองว่ายิ่งสั้นยิ่งดีแต่ต้องจบอะค่ะ
เปิดเผยไม่ได้ครับเรื่องของ ยุทธศาสตร์ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีความขัดแย้งและมีการสู้รบกัน ก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วยว่า คำถามเหล่านี้ไม่ควรจะถามเพราะถามปุ๊บมันก็เท่ากับไป สาวไส้ให้กากิน ไม่เป็นผลดีกับประเทศ ของเราเราจะรบ อย่างไรเราจะ ปกป้องอธิปไตยของเราอย่างไรหรือเราต้องการให้ มีความพร้อมแค่ไหนเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้ ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้เป็นความลับให้มากที่สุด
ท่านนายกครับอย่างฝ่ายการเมืองในประเทศเนี่ยควรยุติไปก่อนครับที่จะยื่นนู่นยื่นนี่อะไรครับในสถานการณ์เนี้ย
ผม ต้องไปถาม คนที่ต้องการจะทำเช่นนั้นมากกว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมในขณะนี้ผมเป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศ นะครับเป็นผู้ที่จะต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของ ประเทศไทย ผมก็จะต้องใช้หน้าที่และอำนาจ ที่ผมมีอยู่ ที่จะปกป้องประเทศไทยของเรา ให้มีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ให้ ไม่ให้มีใครมา ดูหมิ่นเหยียดหยามหรือมา ก้าวก่ายในเกียรติภูมิ ในอธิปไตยของเรา
ตัว Joint Declaration นี่คือถือว่าฉีกไปเลย
ไม่มีแล้วครับจำไม่ได้แล้ว
เหตุครั้งนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจให้ยุบสภาเร็วหรือช้า
ไม่เกี่ยวครับ ผม ได้ ออกคำสั่ง ให้ข้อสั่งการในฐานะรัฐบาล ซึ่งเป็นคำสั่ง เป็นข้อสั่งการผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย นะครับไม่ใช่เป็นคำสั่งของบุคคลแต่เป็น ข้อสั่งการของรัฐบาลที่ทำให้ผู้ปฏิบัติก็คือฝ่ายกองทัพได้ ฝ่ายกองทัพฝ่ายปกครองนะครับได้ดำเนินการ ด้วยความ มั่นใจ นะครับด้วยความ สบายใจว่ารัฐบาลให้การสนับสนุน ทุกรูปแบบในการที่จะ รักษาอธิปไตยของประเทศ เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
อย่างเมื่อเช้าท่าน
โอเคนะ
อันวาก็มีการโพสต์นะครับตรงนี้มีการทางฝั่ง
ไม่ได้โพสต์นะ
ไปครับ
ครับ จะ คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นพยานควรจะต้องไปพูดให้กับคนที่รุกรานประเทศไทยให้หยุดการกระทำ เช่นนั้นเสียก่อน ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยเรา ยังต้องอดทนต่อไปยังต้อง หยุดยังต้อง ดำเนินการอะไรด้วยตัวเราเองไม่ได้มันเลยเวลานั้นไปแล้วนะครับ
ท่านนายกครับ
ถ้าอยากจะหยุดก็ไปบอกคนที่รุกรานเราให้หยุด
ท่านนายกครับรอบนี้จะไม่มีคำสั่งหยุดยิงแล้วใช่ไหมครับท่านนายก
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เปิดก่อน
คุณเชื่อกองทัพไทยหรือเชื่อ ศัตรูเรา ใช่ไหม คุณถามได้ยังไงว่าเขาก็บอก คุณเป็นคนไทย กองทัพไทยเป็นกองทัพที่เชื่อถือได้ รัฐบาลไทยเชื่อกองทัพไทยครับ
จะยืดเยื้อไหมคะท่านนายก
ท่านนายกครับ
โอเคโอเค
เป็นเสียงของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่เปิดเผยล่าสุดเลยนะครับนี่คือล่าสุดในล่าสุดนะครับคือมีการถามด้วยบอกว่าได้คุยกับนายอันวาอิบราฮิมหรือว่านายโดนัลด์ทรัมป์แล้วหรือยังนะครับก็จะมีการคุยไหมท่านบอกเลยว่า ไม่คุยนะครับไม่คุยแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของไทยกับคู่กรณีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่กังวลเรื่องของการเจรจาภาษีด้วยนอกจากนี้ท่านเองก็ยังมีการบอกนะบอกว่าเป้าหมายเนี่ยก็คือการรักษาอธิปไตยของเรายุทธวิธีการดำเนินการทางทหารเนี่ยบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับถามว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยปัญหามันยืดเยื้อถามตรงๆว่ามันต้องพังไปเลยไหมท่านเองก็บอกว่าทางกองทัพเองก็มีแนวทางดำเนินการแล้วก็เพื่อรักษาอธิปไตยรักษาเกียรติภูมิและความปลอดภัยของประชาชนนะครับถามว่าเอ๊ะประชาชนเองก็คาดหวังให้จบลงให้เขาไม่สามารถที่จะมารุกรานโจมตีเราได้อีกนะครับท่านนายกบอกว่าด้วยสัญญานุภาพของกองทัพไทยนะครับก็มั่นใจว่าไม่ควรมีการโจมตีจากประเทศเพื่อนบ้านใดๆอีกนะครับ ถามถึงเรื่องของการเจรจาอีกนะครับท่านบอกว่าก็คงไม่ได้เจรจาแล้วถ้าเขาดำเนินการกับเราขนาดนี้และเราได้ทำการตอบโต้ให้เห็นเที่ยวนี้น่าจะมีความชัดเจนว่าการตอบโต้เนี่ยไม่ใช่เพื่อส่งสัญญาณแต่ให้เห็นว่าไม่ควรมาคุกคามอธิปไตยของไทยแล้วฉะนั้นการเจรจาคงไม่มีแล้วจากนี้กัมพูชาคงต้องทำตามคือถ้าเกิดจะหยุดการสู้รบกันเนี่ยต้องทำตามสิ่งที่ไทยกำหนดนะครับส่วนเรื่องของการอพยพนะครับไปประชาชนในพื้นที่เสี่ยง7จังหวัด คุณอนุทินก็บอกว่ามีการกำชับผู้ว่าทุกจังหวัดให้ดูแลประชาชนที่ต้องอพยพด้วยมาตรฐานสูงสุดเท่าที่จะทำได้ให้ผู้ว่าได้ใช้งบที่มีการประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยให้ดำเนินการเต็มที่ด้วยนะครับ ถามถึงกรณีสื่อต่างประเทศอาจจะมีการรายงานคาดเคลื่อนนะครับ คุณอนุทินก็บอกว่าในบางประเด็นนะท่านเองก็บอกว่าก็คือต้องเชื่อข้อมูลของไทยเพราะว่าเราเองก็มีการพิสูจน์ทุกเวทีว่าเราเนี่ยรักสงบเราเป็นฝ่ายถูกกระทำถูกรุกรานถูกยั่วยุในทุกกรณีนะครับคือมีการแสดงหลักฐานยื่นหนังสือต่อนานาชาติเรามั่นใจว่าพิสูจน์ยืนยันว่า ไทยเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายรุกรานแต่เราก็จะไม่ยอมให้ใครมารุกรานแน่นอนครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าตัวเองก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศก็ต้องใช้อำนาจที่มีเนี่ยในการปกป้องประเทศไทยให้มีความปลอดภัยสูงสุดไม่ให้ใครเนี่ยมาดูถูกเหยียดหยามก้าวก่ายเกียรติภูมิในอธิปไตยของไทยได้นะครับถามถึงเรื่องข้อตกลงต่างๆนะที่เคยมีการไปทำกันไว้เนี่ยทำสัญญาต่างๆนั้นก็บอกว่าไม่มีแล้วจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่คุณอนุทินได้บอกไว้นะครับคุณผู้ชมนั่นเป็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เราได้มาติดตามกันที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับก็คือโดยสรุปเนี่ยก็คงไม่มีการเจรจาแล้วแต่ถ้าจะหยุดสู้นะครับก็ต้องฟังตามข้อกำหนดตามสิ่งที่ไทยบอกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าจะดูแลนะครับอธิปไตยของไทยดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คงไม่ได้มีการพูดคุยกับนายอันวาหรือว่านายโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของไทยกับคู่กรณีนะครับก็คือกัมพูชานะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงครับมีการประชุมของคุณอนุทินนะครับที่จริงๆเนี่ยก็มีกำหนดที่จะลงพื้นที่ไปยังชายแดนนะครับแต่ปรากฏว่าก็มีการเปลี่ยนแผนครับมีการเรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องแล้วก็ถกกันเครียดเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการออกมาแถลงข่าวในภาพรวมแต่ว่าบางอย่างนะครับที่เป็นเรื่องความมั่นคงก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แต่ว่าคุณอนุทินก็มีการพูดนะครับบอกว่าจะดำรงถึงความมุ่งมั่นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยนะครับตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองโดยชอบธรรมนะครับ การประชุมก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการปฏิบัติการทางทหารในทุกกรณีตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและให้มีการปฏิบัติการทางทหารในเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับ นี่นะก็เป็นช่วงการแถลงข่าวแล้วก็บอกว่ามีความเชื่อมั่นในความสามารถของกองทัพไทยซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบตามกฎนะครับของการใช้กำลังและยึดหลักมนุษยธรรมในการปกป้องพี่น้องประชาชนแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยตลอดแนวพื้นที่ชายแดนแล้วก็รัฐบาลก็ขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่ต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งรัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานดูแลอย่างใกล้ชิดทางด้านความเป็นอยู่ความปลอดภัยที่พักพิงอาหารน้ำดื่มการบริการทางการแพทย์และสวัสดิการที่จำเป็นอย่างเต็มความสามารถนะครับ แล้วก็วิงวอนให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากช่องทางของราชการแล้วก็มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้สื่อสารข้อมูลหลักในทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับคือเราเองก็มีการขึ้น Live มาจริงๆติดตามมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็ มีเหตุด่วนนะฮะไปที่กองทัพบกมานะครับประมวลให้คุณผู้ชมติดตามไป2ชั่วโมงกว่าๆนะครับแล้วก็มาเก็บตกตรงนี้อีกนิดนึงเนื่องจากว่าในตอนที่แถลงเนี่ยจะไม่ได้มีข้อมูลนะครับที่เจาะลึกลงไปนะครับวันนี้เราก็เลยขึ้น Live มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามสั้นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok โหนกระแสก็แล้วกันนะครับเป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถมาติดตามการรายงานสดแล้วก็คอนเทนต์จากทีมข่าวโหนกระแสได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็เว็บไซต์โหนกระแส .com ก็เป็นช่องทางที่เข้าไปอ่านข่าวสรุปข่าวได้ตลอด 24 ชั่วโมงจะได้ไม่ตกข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันนะแล้วก่อนจากกันไปวันนี้ครับขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร